ปาเจโร่รุ่น จี ที Plus แต่งหล่อหลังคาดำจะหล่อขนาดไหนไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ จอยนะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่ Mitsubishi Able สาขาปากเกร็ดนะคะ วันนี้จอยจะพาชมรุ่น จี ที Plus แต่งหล่อหลังคาดำสีขาวดำ two-tone มีอะไรกันบ้าง มาดูค่ะ ด้านหน้านะคะ เริ่มต้นด้วยคำว่า Pajero Sport นะคะ เป็นโลโก้สีดำเพื่อให้ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็นตัว C นะคะ ตัวนี้ปกติจะเป็นสีโครเมียมเนาะเราทำให้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้หล่อๆเลย แล้วก็เสริมหล่ออีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลย สเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถ แต่งหล่อมีคลิปแดงให้ด้วยนะคะ และก็มีไฟ แอล อี ดี Daylight ให้นะคะ เวลาสตาร์ทรถขึ้นมานี่หล่อมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เราใส่คิ้วล้อสีดำให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นครอบดำนะคะ ปกติจะเป็นโครเมียมเนาะเพื่อให้เข้าคอนเซ็ปต์ two-tone นะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะมีกาบข้างให้นะคะ พร้อมชายบันไดด้านล่างให้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ มีเบ้ามือจับกันรอยให้นะคะ ลดการขีดข่วนได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดให้นะคะ เวลาฝนปรอยๆนะคะ รถกระจกลงได้ไม่เปียกแน่นอนค่ะ และก็สุดพิเศษเลยนี่เราจะเห็นว่าด้านข้างนะคะ หลังคาตัวนี้จะทำเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้คือย้ำนะคะทำเป็นสีดำให้นะคะ ครึ่งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวจับหรือว่าจะเป็นสปอยเลอร์ทำดำให้นั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะจะใส่เป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ เพื่อความเข้มชัดของไฟท้ายนะคะ แล้วก็นี่เลยเด่นๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นคาดเอวสีดำพร้อมโลโก้ปาเจโร่สีแดงนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตท่อคู่ให้อีกด้วยนะคะหล่อๆไปเลยค่ะ ในรุ่น จี ที Plus คันนี้นะคะ เรายังมีกล้องมองภาพรอบคันให้อีกด้วยนะคะ โชว์ภาพผ่านหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนให้นะคะ หน้าจอนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto สามารถดู Google Map ผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ ถัดลงมานะคะจะมีตัว Wireless Charger แค่วางก็ชาร์จได้แล้วค่ะ ส่วนตอน สอง ของผู้โดยสารจะมีเป็นจอเพดานให้นะคะ พร้อมหูฟังอินฟราเรดให้อีก สอง ตัวนะคะ รีโมทให้ หนึ่ง ตัวค่ะ และยังแถมฟรีสาย Wi-Fi เอช ดี เอ็ม ไอ Dongle สามารถสะท้อนภาพจากมือถือขึ้นจอสร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้โดยสารแถว สอง ได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ถ้าแบตหมดนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เรายังมีปลั๊กไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์สำหรับเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะคะ และก็ด้านข้างจะมีเป็น ยู เอส บี สามารถชาร์จแบตได้อีกด้วยค่ะ จี ที Plus คันนี้นะคะ ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ จบครบออกจากศูนย์จากที่นี่ได้เลยค่ะ พิเศษนะคะ ถ้าออกรถกับเรารับไปเลยค่ะ พรม วี ไอ พี หก ดี เลือกสีเลือกลายได้นั่นเองค่ะ สนใจออกรถโทรสอบถามจอยได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม หรือ แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ joy dot yy สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ จอยพร้อมตอบคำถามให้พี่ๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้จอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ